โอ้โห
กดแฟลชดิไอ้เหี้ย
มา
มึงจะถ่ายรูปไหมเหรอทำไมมัน
ไม่ได้ถ่ายถ่ายวิดีโอ มาหมดยัง
หมดแล้ว
ครับคุณแม่ครับ เอ่อ นี่คือสาเหตุที่สาเหตุที่ทำให้ประเทศไทยน้ำท่วมหรือเปล่าครับ
ครับ
ช่วยอธิบายหน่อยครับ
คือตรงเนี้ยครับ เนื่องจากท่อมันทำมาจาก PVC ครับ เกิดการกระแทกนิดหน่อยครับทำให้ท่อโดนกระทบกระเทือนทางจิตใจครับ ท่อเลยเสียใจเลยร้องไห้ออกมาอย่างนี้ครับ
แล้วเกิดอะไรต่อจากนั้นครับ
ท่อร้องไห้ครับ
แล้วอ่า
ป้าครับท่อร้องไห้ครับ
พ่อหรอ
ท่อร้องไห้ครับ ยาวไปถึงนู่นครับป้า
ใช่
แล้วเกิดผลกระทบอะไรกับคนอื่นบ้างครับ
ป้าเดือดร้อนไหมครับ
เดือดสิ
ตอนน้ำท่วมครับป้า
ใช่แน่นอน
เอ้ยพูดผิดพูดผิดท่อร้องไห้ครับ ป้าตอนป้าเคยไปว่าท่อเขาเปล่ามันร้องไห้ ไม่มีใครสนใจมัน
แม็กดังๆดิ
ใช่โอ้โหแหมต้องงานหนักเลยเนี่ยเห็นไหมโดนด่าอีกต่างหาก
แรกมัน ร้องไห้โฮกว่านี้อีกป้า น้ำไปถึงนู่นเลย
อืม
ลุงเขามาโอ้มันมันก็เลยซิบซิบสะอื้นตอนเนี้ย
แล้วโดนด่าอีกต่างหากซื้อเท่าไหร่อะเท่าไหร่
อ่าสามสิบเก้าล้านครับ
ป้าป้าไม่ได้คุยกับผมเลย
เฮ้ยสามสิบบาทครับ
เอาเหรอ
เสร็จแล้ว
เออสามสิบเก้าล้านนี่หมดไปกับอะไรครับ
ก็อย่างที่เห็นครับว่าเมื่อกี้น้ำมันก็ท่วมถ้าเรา
ฮะ โอเค
เรามีสิ่งหนึ่งครับที่ทำให้ชะลอน้ำที่จะท่วมได้ครับ
คืออะไรครับ
มันคืออุโมงค์ยักษ์ครับอุ
ดูดูทรงเหมือนถุงยางนะครับ
เป็นอุโมงค์ยักษ์ครับ ประสิทธิภาพมันนี่อุดน้ำครับทำให้ชะลอการไหลครับ ตรงนี้เราจึงไม่เรียกว่าน้ำมันจะท่วมนะครับมัน
นี่นี่นี่ท่านท่านเสียไปเท่าไหร่ครับ กับกับไอถุงเอ้ยถุงไม่ใช่อุโมงค์ยักษ์ครับ
เอ่อ ไอ อุโมงค์ครับก็อุ้ยเรื่องนี้จะมันมันบอกไม่ได้ครับเรื่องภายในครับ
แล้วแล้ว สามสิบเก้าล้านครับ
ป้าป้าไม่ได้คุยกับผมนะ
เฮ้ยแล้วมันชะลอน้ำได้เยอะไหมครับ
ซูมซูมหน้าหน่อยครับจะได้เห็นหน้าชัดๆว่าใครเป็นคนพูด
ประมาณกี่ลิตรครับกี่ลิตร
มันซิบซิบครับ ตอนนี้ก็มันเป็นน้ำรอการระบายอยู่
อ๋อน้ำรองการระบาย
ก็เดี๋ยวก็มีคนมาระบายจัดสรรให้
นี่เลยขายน้ำท่วมที่ไหนล่ะ น้ำมันรอการระบายอยู่
ค่ะ
ฮะฮะฮะ